สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ มาเจอกับครูแพรในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะลูก เราเรียนกันต่อจากหน้านี้นะคะ อ่า เด็กๆนำใบงานวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยลูก แล้วเปิดใบงานที่เจ็ดนะคะ คือใบงานนี้ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย เราเคยทำกันไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนดูแผนภูมินะคะ การจำแนกวัสดุที่กำหนด แล้วเติมข้อความข้อมูลลงในกรอบให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์อันนี้นะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในจัดกลุ่มอันนี้เด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตดูว่าอันนี้นะคะ มีหลอดไฟ มีแก้วน้ำนะลูก ส่วนอันนี้มีกระบอกน้ำพลาสติก แล้วก็กระดุมที่เป็นพลาสติกนะคะ เราใช้เกณฑ์ที่ใช้จัดกลุ่มคือ คือวัสดุนะลูก เด็กๆเขียนคำว่า วัสดุลงไปได้เลย อ่า วัสดุนะคะ ทำไมถึงตอบว่าวัสดุ เพราะว่าสอง สองกลุ่มนี้นะคะ จำแนกโดย เอ่อ วัสดุที่ใช้ทำลูก กลุ่มแรกนะคะ วัสดุที่ใช้ทำก็คือ แก้วนั่นเอง เด็กๆเขียนคำว่าแก้วลงไปลูก กอแอลวอแก้วไม่โทแก้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ใช้อะไรทำลูก พลาสอะไร พลาสติกนั่นเอง อ่า ครูแพรแนะนำนะคะ เวลาที่เด็กๆดู YouTube อ่า แล้วเด็กๆนะคะ จดตามไม่ทันหรือเขียนตามไม่ทัน ฟังไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกด stop ไป กดหยุดวิดีโอไว้นะลูก อ่า แล้วเด็กๆก็เขียนให้เสร็จแล้วก็ฟังต่อไปนะคะ อ่า ต่อไป อันนี้นะลูก มีลูกโป่งกับเป็ดยางนะคะ แล้วก็มี เอ่อ รถบรรทุกนะลูก แล้วก็แปรงสีฟัน อ่า อันนี้สังเกตง่ายๆเลย มันมีสีทำไม อ่า สีที่แตกต่างกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีเหลือง อีกฝั่งจะเป็นสี สีส้มนะคะ ดังนั้นเกณฑ์ที่ใช้จัดกลุ่มคือ สีนั่นเอง กลุ่มนี้สีเหลือง หอรอเอืองอเหลือง กลุ่มนี้สีอะไรลูก สีส้มนะคะ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งหน้า ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ เรามาทำหน้าต่อไปกันนะคะ หน้านี้นะคะ เขาให้นักเรียนเขียนของเล่น และของใช้ลงในแผนผังการจัดกลุ่มของวัตถุนะคะ อ่ะ เรามาดูอันแรกก่อนนะลูก อันแรกของเล่น อ่า ดูง่ายๆนะคะ เด็กๆดูจากรูปนี้ก็ได้ของเล่นมีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ มีตุ๊กตาใช่ไหมลูก เด็กๆก็เขียนคำว่าตุ๊กตาลงไป ตุ๊กตา อ่า มีอะไรอีกลูก มีเรือใช่ไหมคะ เรือของเล่น มีอะไรอีกคะ อ่า รถไฟ เรือกับรถไฟ ถ้าเราพูดถึงเรือเด็กๆอาจจะ เออ เรือเป็นของใช้ที่ใช้ใช้งานนะคะ แต่ทีนี้เราเอามาจากรูปนี้นะลูก อ่า ทีนี้ข้อสุดท้ายเด็กๆมีของเล่นอะไรที่บ้านบ้างคะ อ่า อย่างของครูนะคะ ก็จะมี เอ่อ จิ๊กซอว์นะลูก หรือว่าเป็นบล็อกตัวต่อนะคะ เอาไว้ให้น้องที่บ้านเล่น อ่า ครูเขียนว่าตัวต่อลงไปก็ได้ลูก ถ้าเด็กๆมีอย่างอื่นเด็กๆก็สามารถเขียนอย่างอื่นได้นะคะ อ่า ของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูของใช้กันบ้าง อ่ะ อันนี้ก็ได้ลูก ดูอันนี้นะคะ ง่ายๆ รูปประกอบของใช้มีอะไรบ้างในนี้ มีดินสอใช่ไหมลูก อ่า มีดินสอ มีอะไรอีก อ่า นี่ มีสีนะคะ สี มีอะไรอีกลูก อ่ะ ไม้บรรทัด อ่า มีไม้บรรทัดนะคะ เอ่อ กล่องใส่ดินสอก็ใช่นะลูก มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะ เสื้อผ้าของเรานะคะ ก็เป็นของใช้เหมือนกัน เด็กๆเขียนคำว่าเสื้อก็ได้ลูก นี่ดูจากรูปนี้นะคะ เสื้อผ้าหมวกรองเท้าทุกอย่างนะลูกเป็นของใช้หมดเลย อ่า สองหน้าแล้วนะคะ สองหน้าผ่านไปแล้ว เด็กๆจะทำไหวไหมเนี่ย อ่ะ ครูแพรให้อีกหน้าหนึ่งแล้วกัน อีกหน้าเดียวพอลูก เดี๋ยวค่อยเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวครูค่อยมีอาทิตย์หน้า อันนี้ให้เด็กๆดูคลิปไปก่อนนะลูก อ่ะ หน้าสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือการจัดกลุ่มวัสดุโดยให้นักเรียนยกตัวอย่างของเล่นและของใช้ที่ทำจากวัสดุที่กำหนดให้นะคะ อ่ะ วัสดุที่ใช้ทำ อ่ะ ก็คือไม้นะลูก เอ๊ะ ของเล่นที่เป็นไม้มีอะไรบ้างนะ อ่า ของเล่นที่เป็นไม้ อ่ะ เด็กๆเคยเห็นบล็อกตัวต่อที่เป็นไม้ไหมลูก อ่ะ เราก็เขียนไปว่าตัวต่อก็ได้นะคะ บางคนอาจจะ เอ้ย ครูคะตัวต่อเป็นพลาสติก แต่ว่าตัวต่อมีหลายแบบนะลูก มีทั้งเป็นเหล็กก็มี เป็นเลโก้นะคะ เป็นเหล็ก เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มีเป็นไม้ด้วย อ่ะ แล้วของใช้ที่เป็นไม้มีอะไรบ้าง ง่ายๆนะคะ ที่เราใช้คีบก๋วยเตี๋ยวอะไรลูก ตะเกียบใช่ไหมคะ นี่ก็เขียนคำว่าตะเกียบ อ่า ต่อไปยางของเล่นที่ทำมาจากยางมีอะไรบ้าง ง่ายๆเลย ลูกโป่ง อ่า แล้วของใช้ที่ทำมาจากยางล่ะคะ มีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆอาจจะบอกว่ายางมัดผมหรือยางรัดของนะลูก ก็ถือว่าเป็นของใช้แล้ว อ่ะ ยาง รัด ของ อ่า ต่อไปกระดาษ เอ่อ เราใช้กระดาษเป็นของเล่นได้แก่อะไรบ้างลูก เด็กๆเคยพับอะไรที่มาจากกระดาษแล้วเล่นไหมคะ อ่า เด็กๆเคยพับจรวดไหมลูก จรวด จรวดที่มาจากกระดาษ อ่า แล้วของใช้ล่ะคะ ง่ายๆเลย สมุดหนังสือนั่นเองที่ทำมาจากกระดาษนะคะ เป็นของใช้ อ่า ต่อไปโลหะ โลหะนะคะ คือคำจำกัดจำกัดความของเหล็ก อลูมิเนียม เอ่อ นิกเกิลนะคะ อ่า พวกนี้นะคะ เป็นคำจำกัดความของโลหะ ของเล่นอะไรที่เป็นโลหะบ้าง ของเล่นอะไรลูก พวกหุ่นยนต์ รถบังคับนะคะ หุ่นยนต์ อ่ะแล้วของใช้ที่เป็นโลหะอะไรบ้างลูก อ่ะหม้อกระทะนั่นเอง อ่าต่อไป เอ่อของเล่นที่มีผ้าเป็นส่วนประกอบเช่น ตุ๊กตานะคะ อ่าของอะไรอีกที่ทำมาจากผ้า ที่เป็นของใช้ อ่า ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้าได้หมดเลย อ่าเสร็จแล้วหน้านี้เรียบร้อย วันนี้เราเรียนกันแค่สามหน้าพอนะคะ แล้วก็เจอกับครูแพรทุกวันจันทร์นะลูกในมีตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ